แนวนี้
นี่
ใช่
สุดยอดเลย
โอ้ยน้ำจังเนี่ย โอ้ยคุณสองดอกนึงค่ะ ดีใจหลายค่ะพี่น้อง
เอา
โอ้ยพี่น้องดีใจค่ะพี่น้อง แทนแทน วาดซ้ำหน้าวรรณภาเลยพี่น้อง โอ้สีงามค่ะ พี่น้องขึ้นดอยสูงเด้อจ้ามื้อนี้ สวัสดีวันฝนตกจ้าวันพอพอดอกบักใหญ่พี่น้องเบิ่ง เท่าปานใดกะใหญ่กะแดงจึ้งครึ่งพี่น้องป๊าดบ่มาพอเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ดอกเท่านี่บ่เปลว
เดี๋ยวย่างไหม
เย้ย เคลียร์รับรองว่ามีอีกได้เยวาเนี่ยคันนี้นี่แนวนี่
นี่
ใช่
สุดยอดเลย
โอ้ยดอกแรกแหกหวานของน้องเปียวอีกแล้วค่ะพี่น้อ
งามแต่ค่ะ อุ้
ง
ยหมาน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 
อุ้ย
สะอ่อน
เอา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  มาดอกแรกแหกหวานงามๆค่ะ โอ้ยโอ้ยหมานหมานหมาน
สวย
พี่น้องเบิ้งจ้ะ ฝนถือฝนเนาะคันฝนบ่มานี่ก็สิพ่อได้ปิ้งอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ค่ะ ไว้เพิ่นเป็นเสื้อต่อไปจ้ะอ่อนๆค่ะ โอ้จ้ะขึ้นมาเห็ดขาวหลายจ้ะพี่น้องเห็ดขาวแป้งจ้ะเป็นหมูเป็นหมูเลยค่ะ เนี่ยค่ะงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดขาวแป้งค่ะ อืมออกใหม่ๆเนาะ เห็ดขาวออกแล้วเป็นสัญญาณที่ว่า เป็นสัญญาณที่ว่าเห็ดละโงกก็จะออกค่ะ มาพอเห็ดขาวหมูหนึ่งค่ะพี่น้อง หรือว่าเห็ดขาวแป้งเนาะจ้ะเนาะ จีค่ะจีงามๆเลยค่ะพี่น้อง ออกเป็นมูค่ะ มูนี่ก็หลายดอกเติบ
เงียบนาแดงนี่
เนาะเหมือนอืม เดี๋ยวเห็นอะไรก็ออกกันเห็ดขาวออก เห็ดขาวออกเห็ดแดงก็สิออกค่ะพี่น้อง
เอ้ยต้องสีแล้วหลายนี่เห็ดขาว
เออกิมเอากิมเอาเห็ดขาวกำลังออก อู้ดอกนี้เละแล้วจ้ะไว้เนาะ พี่ค่ะพี่น้อง พี่จ้ะ จีมันค่ะ เก็บข้างบนเลย งามเนาะเปียวเนาะ ดอกแข็งๆเลยอู้พี่จีมันปาดขึ้นหลายแท้เป็นมูพอได้เก็บได้กินอยู่จ้ามือนี่เนาะ จากที่เฮาบ่ได้บ่บ่บ่ได้หมานหลายมือ พ่อเฮ็ดก็ดีใจเว้าไปก็บ่เป็นพ่อเฮ็ดแดงดอกแรก <laughs> พ่อเฮ็ดแดงดอกแรกดีใจหลายเนาะ สวยๆจ้ะพี่น้อง จีค่ะ จีเห็ดข้าวแป้งจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมึงจีเห็ดแดงน้อยนี่
เฮ้ย พี่น้องเห็ดแดงจ้ะเห็ดแดง พี่น้องงามๆเลยจ้ะ เห็ดแดงสองจีโอกาตาขวมซะเนาะสาวเปียวอีกคือเก่าละจ้ะ สาวเปียวล้านวิวค่ะพี่น้อง ของคลิปแรกของวรรณภาเนาะจ้ะเนาะสาวเปียวเหมือนเดิมจ้ะ
นี่
งามๆค่ะพี่น้อง
มันคือว่าเกิดในขอนหน่อยจังสิ
พี่น้อง เออมันก็เกิดลักษณะด้านมันเนาะ กำลังออกจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง หมุนออกอยู่จ้ะลี่ลี่ค่ะลี่คน <laughs> บ่รอดค่ะบ่รอด <laughs> อุ้ยเอาจังไหนเนาะพี่น้อง
เยี่ยด้วยอันแสดงว่ามีอยู่ เออ ไปเร็วบ่ได้ตัวค่ะ
เคลียร์ค่ะ ว่าเพิ่นออกใหม่ งามค่ะพี่น้องงามงาม
ยี่เอาเหมือนละบ่
เห็ดข้าวแป้งงามๆพี่น้อง พูนดอกหนึ่งจ้ะ แข็งๆอยู่ได้ไหม ออกไหมไหมอยู่ค่ะ พ่อเลยจ้าเห็ดเถ่า พวกนี้เพิ่นถือฝนจ้ะ ปกไว้ ถ่ายเลยโอ้ถ่าย <laughs> เก็บเลย โอ้ เห็นมันปูงามๆจ้ะ
สวยค่ะ
เนาะ อีหยังล่ะเปียว
เฮ็ดอย่าแล้ว เนี่ยนี่อย่าแล้ว
แดงป้านวนอยู่พี่น้อง อู้ งาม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 
เคลียร์กันน่ะนะผู้อยู่อยู่ไหนยะวัน
โอ้ยเคลียร์แล้ว
ไปเบิ่งก่อนเนาะ
พี่น้อง
ขามคืนหันเลยเฟล
มาพออีกดอกนึงจ้าพี่น้อง
เยาว่านดอกนี้แล้วขึ้นไปหัน
ค่ะทุยูทูบเบอร์ค่ะ <laughs> ผู้ใดเห็ด โอ้งามงามค่ะพี่น้อง มันหมานเด้อจ้ะ นี่ข้าวแป้งจ้า
ที่เฮาเอา
เออ
มันสิเป็นหมู่หน้าแลเป็นหมู่
เป็นหมูจ้า
ดอกมันมนแม่นบ่
นี่กำลังออกเป็นหมูเนาะ
เอาได้ใหญ่สีเทาๆไหม
เป็นจีอยู่ กินได้อยู่ค่ะ
โอ้ย ลูกไปเขียนเอาไปขายอยู่ไม่เจอ
อืม
เดี๋ยวก็อย่ามันหวังบ่เอาได้ใหญ่
เนาะมันมันออกหลายเขาก็บ่เอาคือว่าล่ะค่ะ
อะไรมันจะงามขนาดนี้
คืองามแท้ ปาดอีเปียวปาดงามค่ะพี่น้องกำลังสิเก็บดอกนี่ ดีใจหลายค่ะพี่น้อง
เอา
ปาด
นี่แม่
โอ้ยพี่น้องดีใจค่ะพี่น้องมึงเนี่ยดอกบักใหญ่ค่ะ
สูงว่าทั้งรูปนั่นแมน
เออ ดอกบักใหญ่ค่ะ
คนไทยก่อน
งามๆเลยค่ะ
เดี๋ยววัน
อืม
เดี๋ยววันบอกหันเขาก็สิว่าออกระบอดยาย
ออกออกแล้วออกแล้วปาดดอกสุดยอดเลยค่ะพี่น้องปาดบังเนี่ยบังเนี่ยค่ะ เก็บกันเลยค่ะ ปาดพี่น้องเลย อืมค่ะงามจังเนี่ย อุ้ยฝุ่นสองดอกนึงค่ะ อืม กรอบๆเลยเนาะ อืม กรอบๆเลยค่ะพี่น้อง อืมมันมันมัน
แล้วเป็นข้างโดน
นี่
ของเขามีผู้ไทยหายเป็นบ่ เมื่อกูแตก
สวย เห็นเห็ดอะเหงื่อแตกเหงื่อแตกค่ะพี่น้องเห็นเห็ดแดงหมูเนาะโดนละเดี๋ยวที่เขาบ่บ่เห็นเนาะ งามๆค่ะ เห็ดหน้าแลจ้า อุ้ย มีถือโทรศัพท์ เห็ดแดงน้ำมากจ้า เดี๋ยวอยู่เฝ้าสู สู สูห้องหยังสู เฮ้ย เฮ็ดหยัง เฮ้ย เออเออ เอองามงามค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ้งอันนี้ แทนแทน แทนแทน ฟาดซ้ำหน้าวันนภาเลยพี่น้อง เดี๋ยวบางไงค่ะพี่น้อง เต็มจอค่ะเต็มหน้าจอเลยเนาะงามๆค่ะเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ย ฟาดไงเขาอยู่ลีพุ่นนะ ดู นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง พ่อปิ้งค่ะอันนี้ โอ้ขาใหญ่เนาะ คุณนะขาใหญ่ๆอยู่ค่ะ ปิ้งได้ค่ะพี่น้อง อันนี้กระบาลจ้า บัวบานธรรมดาค่ะ บานปีนขึ้นเลยโอ้ขาแดงๆค่ะพี่น้อง ไม่อยู่ค่ะ หมดกระจอน้ำเนาะ แข็งๆอยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งจ้า พ่อเห็ดแดงอีกแล้วจ้า ทางบุญ สีงาม อืม ได้พี่น้องมั้ง ซุ่มข้างบนเทาค่ะสองดอกบักใหญ่เทา เห็นมันปูงามๆพี่น้อง โอ้ยสีเพิ่นงามขนาดจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เออ มันสั้นจ้ะมองยืนอยู่นี่เนาะ เป็นชั้นๆลงอึบอึบอึบ งามค่ะ พี่น้อง ฝนตกมาใส่เพิ่นก็โงยบึ้มลงเนาะพี่ อึ๊บ ปิ้งจ้ะ ป๊าดดอกใหญ่อีหลี อันนี้จะเอาไปปิ้งตำป่นจ้ะ คุณนะคะเพิ่น ขายังสุดยอดอยู่ค่ะ อู้ย มันปูจ้ะ เห็นทีอยู่เด้อมื้อนี้มันปูก็ได้ ตีให้เขาแป้งจ้ะ อันนี้เฮ็ดหน้าเขียว งามจ้ะ สวยๆค่ะโอ้งามงาม เฮ็ดข้าวแป้งงามๆจ้ะจี เฮ็ดข้าวแป้งจ้ะโอ้ยจะเป็นอยู่งามเนาะ โอ้ยยุงกัดจ้ะ เบิ่งหม่องเห็ดขาวอยู่จ้ะพี่น้อง อยู่น้ำโขดหินเนาะจ้ะเนาะ อยู่น้ำใบเฟิร์นจ้ะ พุ่นดอกนึงจ้ะ เห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยมือเนาะ เห็นอะไรจ้า หอบกับพี่น้อง ขึ้นมาสูงเติบค่ะพี่น้องโอ้เปื่อยแล้วจ้าเปื่อยแล้ว โอ้ย เห็นมันปูงามๆเลยค่ะ อู้ขาคนบางเงี้ย ตัดออกที่เข้าเนาะ ดันขี้ดินขึ้นเลยอะ สีเพิ่นไหม อีกดอกนึงค่ะป้าสองดอกคุณตัวนี้จีนี่ นี่สวยๆเลย โอ้พี่น้อง เห็ดแม่สีสันสวยงามออกอยู่ข้างโคนหินจ้ะ มันปูจ้า โอ้แตก แดงเห็ดเปิ้ลวนอยู่พี่น้อง งามงาม ดอกนี้แมงกินจ้ะบ่บ่บ่เถ่าเด้อพี่น้องแต่ว่าแมงกินเพิ่น อืม มันแข็งอยู่ค่ะ โอ้แดงเพอเวอร์ค่ะ อันนี้อยู่ท้องผาเด้อพี่น้องเลย มันก็เลยหงวยลงสิจ้ะ โอ้โหขาขาด ขาหักค่ะพี่น้อง ยังแดงเลยจ้ะงามๆ เห็ดขอบแป้งจ้า เห็ดมันปูเด้อจ้ะ สีงามค่ะ สองดอกค่ะ งามเลยพี่น้องโอ้สีเพิ่น จีเห็ดมันปูจ้าพี่น้อง พวมออกไม่ไหมเลยเนาะ เพิ่นซุ่ม ในน้ำฝนจ้ะ เอามีดมาทำไมเปียว ป้าจี ขึ้นไม่บ่นี่บ่มีหมูนี่เนาะ อืมงามค่ะพี่น้องเลย อืม เฮ็ดนาแหละเอ้ยเปียวเบิ้ง อืมงามเนาะ งามกว่าหมู
อุ้ยกูคือเปิดเพลงใช่
นั่นแหละ นะพี่น้องเบิ้ง จีเฮ็ดนาแหละจ้ะ น่าแหลงามๆพี่น้อง
ไปแต่น้ำขันมันไปแต่น้ำหมองเฮ็ดแดงบ่ได้ลงตีน แค่ ที่ว่าหมองเป็นหมองเฮ็ดแดงแล้วยางใส่ยางใส่หมองเฮ็ดแดง
อันนี้ก็เฮ็ดนาแลคือกันจ้ะอีกชนิดหนึ่ง บ่แลม่วงแล้วจ้ะเนาะ แลปื้อๆจ้ะอันนี้ <laughs> กินได้คือกันจ้ะ แข็งๆค่ะ
ใส่ใบไม้ อุ้ยอย่างนั้นพี่
อุ้ยพอได้เก็บได้เล็มอยู่จ้ะพี่น้องกำลังออกเนาะ
อ้าว มันหันมันหันคือบ่เป็นหมู่มันลำแฮงมันมันคน
นี่ดอกนึงค่ะพี่น้อง
เกิดความคนทั้งดอยเนี่ย
หมุนขี้ดินขึ้นเลย เหมือนเฮ็ดนาเขียวเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่เขียวออกแหล่ๆม่นๆจ้ะ อุ้ยงามๆ
บอกไปเห็นน้ำจับอะไรดอกไปวิ่ง เย่บ่วิ่งเย่บ่มีเวลา
<laughs> สวยๆค่ะ มันปูค่ะ อู้เห็นหน้าแร่ โอ้หมุนขี้ดินขึ้นเอาโลนเนาะ
อันนี้เขาถึงจะแม่นบ่เกี่ยว ที่เหลือคือบ่คิดเนี่ย
ดอกนึงจ้าเห็ดแดง บานสดๆอยู่จ้ะ แดงจึงเครื่อง เห็ดแดง โอ้ขา อืม งามแฮง พอสองดอกพี่น้องเลย สองดอกงามๆนะ โอ้ย ดอกนี้ก็แม่อยากกินค่ะ มันเอาไว้น้องแมงกินนะโอ้แมงกินมันดอกหนึ่งแมว
สุดยอด
งามเนาะ
ย่างมา
สิออกเมื่อล่ะพี่น้อง
เห็นจังสี่แล้วก็โอ้ย
โอ้แดงใจมาจะเป็นงามเลย
มีแฮงจ้ะ
โอ
เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
้ โอ้ย งามแฮงเนาะ บานงาม พี่น้องเบิ่งผลงานมื้อนี้จ้า อี พี สามเนาะ เออ อี พี สามค่ะ กับมานอยู่น้องเปียวกับมานอยู่จ้ะ พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดกำลังออกจ้ะ กะห่างห่างเติบอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าห่างอยู่ แต่ก็ได้แกงได้อยากอยู่เนาะฝนตกมาแล้วกำลังกำลังออก อีกจักสี่หามือนี่คือโอ้สนุกค่ะพี่น้อง บัดนี้สิได้ลงเมื่อละเด้อพี่น้องมาที่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรรณภา พาลุยนี่เด้อจ้ะ กดติดตามให้ด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง วรรณภาลงเมื่อก่อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะหมานพอสมควรจ้ะ สาม อี พี ค่ะมือเดียวมือนี้เนาะ ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ